เอาไปลงโอลิแฟน
กันยาวๆจนหอดปีโดยประมาณ ฟันให้ใจใจเต็มร้อ
ขอเอาไปลงโอลิแฟนหน่อยมาครับ
ยคอยว่า
ไอ้ท็อปคืออันดับหนึ่งในดวงใจผมครับไอ้ท็อป เพราะว่าอายุดีครับ
อย่ารอวาสนา บอกว่าเมื่อเขาเบา
เอามาได้สบายพอดี
ก็เขาแม่นนาง
คุณคุณได้ต้นแบบจากไสครับสบาได้ด้วยป่ะครับ
มอ กลาง ใต้นั้น
เฮ็ดดีเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
หัวเป็นพี่ ที่เข้มขวัญ
เฮ็ดดีเฮ็ดดีครับเฮ็ดดีเฮ็ดดี
หวนไปถึงการไกล เดี๋ยวเพิ่นไปสิมา
มือกองแต่งครับ อันดับหนึ่งมาเสียเป็ด
ช่วย บ้านหา
เบิดบ้านตีผู้เดียว
สวยยังมี
อันดับหนึ่งในดวงใจผมครับ อาจารย์ท็อป สุดยอดครับสุดยอด
เอาลูกขึ้นมาก่อนน้ำกันเด้อใหญ่เด้อ เอาผู้ใดลูกป้อนเมื่อนี้ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ เอาบุญน้ำกันพี่น้องค่ะ ไงถ้าเราตั้งใจไม่ต้องเห็นก็โตแต่ภาพเพื่อเธอฉันอยู่งานเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ว่าเธอว่าฉันพวกทุกคนยังดีน้ำตา ยังพอกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลือ อดทนก็ยอม ในดอกนี้ไอ้ตีใจกันรอในดอกนี้ไอ้ตีใจกันก็ไม่เห็นที่หอดที่เขาละเขาหน้าตะเกาละแค่ทั้งตะกอนตะแค่เก่าตะกอนในองค์สองบังเอิญโอ้เออสีคำลำหวยโอ้เออสีคำลำหวยยังทั้งอ้อยน้อง ฟังเจ้าแค่เอาแรงใจให้กูขอพี่เออครับตัวไว้ตอนนี้คนของพี่อาเจียงเลยกันลงแก้มตัวเจ้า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  ปัญหามากมายฉันไอ้ฉันอันช่างมันเราสู้ ยังไม่รู้ตัวเราแค่เราคนใจเขา แต่เกี่ยวเมื่อสามสู้ทุกยามมีเพียงเรา ใจเพียงเขาเหมือนกับน้อยของเราอ่อนตัวแต่ลงทุนจะเป็นคนใจของตัวแค่ก็อ่อน คนเรียกกันตายอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเธอคนหัว น้องเป็นแฟน พอได้ได้ได้ใจเย็นพอได้ได้ได้ใจเย็นจะให้ใจให้พออยู่บ้านเธอไหมหากพี่นางอาจารย์พี่ลังพี่เมย์เพื่อได้ใจแค่ไป หากใคร ก็ไม่มา กอดหมอนขามเสียงจากสาวเล่าสามโตกันแล้วกันค่ะ พิเศษโต๊ะ วี ไอ พี อ่า วี ไอ พี ฝั่งนั้นด้วยนะคะ เอากอดหมอนข้างพิเศษตามคำขอนะจ๊ะ พิเศษสามสาว อ่าก่อนซ่อน สมผมลาก็ไม่ผัวอยู่ ก็งอนทางที่ข้างที่นอนกอดอายสุขใจละไม มานอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าใจมายิ้มให้ระรื่นบ่อยากตื่นคือจังมีความสุขหลายคิดทอดหน้าไอใจกับน้องให้นอนกอดแต่มอนสองแขนกอดแขนเขาอายคิดออดออดย้ำนอนอยากเอาแขนไกลไกลเอ้ยไกลอยากกอดอายละคืออยากกอดก่อนอยากกอดอายละคืออยากกอดก่อน ฝากใจน้องก็แล้วอาทิตย์ ถ้าแรงแรงทำเพียงแต่แค่ห้ามมองอันว่าอายเมื่อไรเมียแค่ก็ยอมเพียงแต่มองก็โอ้ว่าโอเค อายเอ้ยอาย พอพอ ยังข้าก็นานแล้วน้องมันว่าอายดวงใจที่น้องมีน้องจงให้คุณน้องอยากให้น้องนอนก็ อยากให้น้องนอนก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตถามนักดนตรีกันนะถามอาจารย์ดนตรีก่อนสาวพื้นที่ ถ้าใครก็ไม่ได้ลองโดนเรื่องกันเลย เอวอะเอวอะเอว เอว ฝากใจน้องก็แล้วอาทิตย์แดงถ้าแรงแรงทำแทงแต่แค่ห้ามมองอันว่าอายเมื่อไรเมียแค่ก็ยอมเพียงแต่มอง โอเค อายเอ้ยอาย โอ้ยโอ้ยยังข้าก็นานแล้วน้องมันมาอายดวงใจที่น้องมีน้อง จงให้เพื่อนน้องอยากให้น้องนอนก็ อยากให้น้องนอนก็ อยากให้น้องนอนก็
เพื่อ
เดี๋ยวพระเจ้าจัดให้นะคะตามคำขอหน้าเวทีให้แกเล่นได้ก็สิเล่นเล่นว่าอะไรเขาก็สิเผยไปเลยเสียงจากสาวลาว โอ้ป้าป้าเสียไล่ ทราบเลยค่ะป้า พิเศษผู้สาวด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนเหลี่ยมๆคุณนะคะ แอวกับหวานฟ้อนกันงาม ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไอ้ละฟังไทยถึงสาวฝากมากับลาวห่างยาวเพราะจังไรละกินใจสาวลาวคือทอดแต่เจ้าละผู้เบ้าฟังไทย นั่งไหว้พระธาตุพนมไอายพาเด้อเจ้าสาวลาวกินกาจำนั้นละที่หอดขอไปแต่เจ้าของคิดหอดบ่าวไทยยันเพลงใจไอ้ลืมสา พิเศษสาวหน้าเวทีจ้า ลมบอยบอยเย็นใจลอยกระโดดเบาๆน้องตั้งคอเพื่อความไหลลงยาวยาวอย่างที่เราหัวใจผู้เบาอย่างที่เราหัวใจผู้เบาบ่หักสาวลาวจะเป็นสาวไทย หักอายบ่มีใจสองบ่มีงานดอกสาวลาวบ่าวไทยนางคงจะมาหัวใจกับตะได้ละเป็นเอากับไม่บ่มีความไม่ตั้งใจสองเราบ่มีความไม่ตั้งใจ สอง เรา คนยานบ่ค่ะเพิ่นไปเดาอยู่กลางๆคุณ เปล่าหน่อยไว้ ลมบอยบอยใจลอยกระโดดผู้เบาเอิงตั้งคอเพื่อความไหลลงยาวยาวอย่างที่หัวใจผู้เบาอย่างที่หัวใจผู้เบาบ่หักสาวลาวจะเป็นสาวไทย หักอายบ่มีใจสองบ่มีงานดอกสาวลาวบ่าวไทยนางคงมีมาส่งใจกับตะได้ละเป็นก็กับไม่บ่มีความหมายตั้งใจสองเราบ่มีความหมายตั้งใจ สอง เอาผัวไปเผา เดี๋ยวพิเศษหน้าเวทีนะคะหอดเที่ยวแล้วเด้อ เอาผัวไปเผา พิเศษคุณแม่ค่ะว่าเอิญแม่ที่ว่านี่ เรียกพี่ได้ไหมจ๊ะ และเรียกพี่แถมฟรียี่สิบบาท ดาวเด้อดาวเวทีเด้อ เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา มันกินแต่เราบ่สนใจลูกเมียเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา มันกินแต่เราบ่สนใจลูกเมีย น่ารักอีหลีเด้ หลอกตัวหลังที่พ่อตัวทางเรือ เอาตังก็เราอยู่ใจที่พ่อต้องไปจากตังจากเสียนั่งเฝ้าอาตูบหน้าตูบหลัง นั่งเฝ้าตัวตูบหน้าตูบหลังแค่เสียงดังบ่อยากเอา เอาพ่อไปพ่อเอาพ่อไปพ่อเอาพ่อไปเผา มันกินแต่เรามาสนใจลูกนี้เอาพ่อไปพ่อเอาพ่อไปพ่อเอาพ่อไปเผา มันกินแต่เรามาสนใจลูกนี้ หน้าเบียเบียพี่ กินเหล้าแล้วปวดปวดทางปวดเป โลกเอ้ยจะสั่งเกิดใจ โลกขอยำได้บ่ได้พี่พี่ มัดยามโมขอซื้อเหล้า มัดยามโมขอซื้อเหล้าไอ้เพียงลูกเปล่าปวดทางปวด เอาพ่อไปพ่อเอาพ่อไปพ่อเอาพ่อไปเผา มันกินแต่เหล้าบ่สนใจลูกนี้ เอาพ่อไปพ่อเอาพ่อไปพ่อเอาพ่อไปเผา มันกินแต่เหล้าบ่สนใจลูก เฮ็ดที่อยากที่ทานที่ทานแม่นแค่เรียกว่าไปลองอ่อนเพียมองแล้วลงหัวลงนอนก็เคยสะออนน้ำลงน้ำเมียผู้ใดก็สิไปทน ผู้ใดก็สิไปทนและแทมเมาแล้วก็เป็นคนฟัง เอาพวกไปพอเอาพวกไปพอเอาพวกไปเผา มันกินแต่เราบ่สนใจลูก เอาพวกไปพอเอาพวกไปพอเอาพวกไปเผา มันกินแต่เราบ่สนใจลูก ได้ค่ะได้ เฮ็ดที่อยากที่ทานที่ทานเป็นแค่เรียกว่าไปลองอ่อนน้ำเพียลงแล้วลงหัวลงนอนบ่เคยสะออนน้ำลงน้ำเมียผู้ใดเขาสิไปทน ผู้ใดเขาสิไปทนและแถมเอาแล้วก็เป็นคนฟัง เอาพวกไปพอเอาพวกไปพอเอาพวกไปเผา มันกินแต่เรามาสนใจลูก เอาพวกไปพอเอาพวกไปพอเอาพวกไปพอ
เราเป็นตัวอย่างเนี่ย
เรามาสนใจลูก สาวสาวบิ๊กซี่เดี๋ยวบออาจารย์ สาวบิ๊กซีได้ไหมคะ เอาเพลงอื่นแทนแอบบอ